ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับฟิสิกส์อะตอมกับครูบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ นักเรียนจะต้องใช้ จินตนาการในการคิดตามครูไปด้วยนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่ นักเรียน เรียนทฤษฎีของทอมสันไปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งก็คือรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยที่สามารถอธิบายทฤษฎีที่ขัดแย้ง ของทอมสันและเป็นที่ยอมรับได้ในยุคนั้นนะฮะ โดยที่รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยก็ได้มีการกล่าวว่าอะตอมใช่ไหมฮะที่เป็นวัตถุทรงกลมเนี่ย แกนกลางเนี่ยมีความหนาแน่นที่มีประจุบวกอาศัยอยู่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะฮะ เราเรียกว่าเป็นอะไรฮะมีความหนาแน่นของประจุบวกที่อยู่ตรงกลางนะฮะ ตรงกลางที่เราเรียกนี่ก็คือนิวเคลียสนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนใช่ไหมฮะวิ่งรอบๆใช่ไหมด้วยอัตราเร็วที่คงที่ หลังจากนั้นนะฮะเราก็พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยคือบางครั้งไม่สามารถที่จะตอบคำถามบางข้อได้ เช่นทำไมอิเล็กตรอนถึงวิ่งรอบนิวเคลียสโดยไม่สูญเสียพลังงานนะฮะนี่คือข้อ1นะฮะแล้วก็อีกข้อ1ทำไมประจุไฟฟ้าบวกหลายๆตัวรวมกันอยู่ในนิวเคลียสได้นะฮะโดยที่มันไม่ได้เกิดแรงผลักกัน ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาว่า ถ้าเกิดว่าประจุบวกกับประจุบวกมาอยู่ด้วยกันมันจะต้องทำไมฮะผลักกันใช่ไหมประจุที่เหมือนกันจะต้องผลักกันประจุที่ตรงข้ามจะดูดกัน อันนี้ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งที่เกิดความขัดแย้งขึ้นในใจนะฮะ รัทเทอร์ฟอร์ดก็เลย หลังจากนั้นนะฮะก็เลยแบบพบว่ารัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์อะไรบางอย่างได้นะฮะก็เลยมีผู้คิดค้นต่อจากรัทเทอร์ฟอร์ดทีหนึ่งเพื่อเป็นการศึกษาว่าสิ่งที่เราสงสัยแล้วมันไม่เป็นจริงหรือเปล่าหรือเป็นจริงยังไงเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาต่อใช่ไหมฮะผู้ที่ทำการศึกษาต่อจากรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยก็คือบอร์นั่นเองนะฮะนีโอบอร์นะโดยการศึกษาอะตอมของไฮโดรเจนนะฮะเขาพบว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการศึกษาอะตอมของไฮโดรเจนนะฮะแล้วก็ธาตุบางชนิดที่มีลักษณะคล้ายไฮโดรเจนนะฮะเหตุผลที่เขาต้องใช้ธาตุไฮโดรเจนเพราะว่าเป็นทำไมฮะเป็นธาตุที่ศึกษาได้ง่ายที่สุดนะฮะในยุคนั้นนะครับ นักเรียนมาดูกันต่อนะครับ เนี่ยฮะทฤษฎีของโบนะฮะเราก็ได้พบว่านักเรียนอาจจะออกชื่อเป็นบอหรือโบก็ได้คือคนเดียวกันนั่นเองนะฮะในปี 2500ในปี 2456 นะฮะเขาก็หลังจากที่รัทเทอร์ฟอร์ดได้พบว่าอะตอมมีนิวเคลียสใช่ไหมฮะก็พบว่าจริงๆแล้วนิวเคลียสก็ต้องอยู่ตรงกลางด้วยนะฮะแล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กมาก โบก็ได้เสนอแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจนโดยอาศัยแนวคิดเรื่องควอนตัมของพลังค์นะฮะและแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดพร้อมทั้งเสนอสมมติฐานใหม่ ขึ้นมา2ข้อนะฮะซึ่งจริงๆแล้วทฤษฎีของเขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่คนในยุคนั้นไม่ยอมรับเนื่องจากว่าทฤษฎีของเขาใน2ข้อนี้มันไปขัดแย้งกับทฤษฎีของแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในยุคนั้นนะฮะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า2ข้อที่เขาเสนอแล้วเป็นที่ขัดแย้งนะฮะกับทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าในยุคนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องแรกนะฮะ <coughs> หลังจากที่นีโบนะฮะได้ใช้อะตอมของไฮโดรเจนเป็นแบบจำลองอะตอมนะฮะแล้วก็ได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาโดยอาศัยแนวคิดจากควอนตัมนะฮะโดยการอธิบายโครงสร้างนะฮะของไฮโดรเจนนะฮะ และ การเกิดสเปกตรัมของไฮโดรเจนได้ชัดเจนดังนี้นะฮะก็คือเนี่ยคืออะตอมของไฮโดรเจนอันนี้คือสิ่งที่เขาได้มาจาก ยุคเก่าใช่ไหมฮะยุคเก่าก็คือใครฮะก็คือ รัทเทอร์ฟอร์ดนั่นเองนะก็คือพบว่าจริงๆแล้วจะต้องมีจำนวนโปรตอนอยู่หนาแน่นอยู่ตรงกลางภายในนิวเคลียสใช่ไหมฮะแล้วก็มีอิเล็กตรอนที่มีการโคจรรอบๆนะฮะ สมมติฐานข้อที่1ของเขาก็พูดว่า <coughs> อิเล็กตรอนนะฮะจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียสนะฮะในบางวงโคจรเนี่ยได้โดยไม่มีการแผ่ทำไมฮะรังสีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเรียกสถานะเช่นนี้ว่าสถานะคงตัวนะฮะและในวงโคจรอิเล็กตรอนจะมีโมเมนตัมเชิงมุมนะฮะคงตัวเป็นจำนวนเท่าของค่าคงตัวมูลฐานค่า1นะฮะซึ่งค่าตัวนี้ฮะขอให้ชื่อว่าเป็นค่า h bar นั่นเองนะฮะค่า h bar ตัวนี้นะฮะจริงๆแล้ว เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งค่า h bar ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นักเรียนพอทราบไหมครับ ถ้าไม่ทราบก็จดไปเลยก็ได้นะครับค่า h bar ตัวนี้นะฮะมีค่า นะฮะ เท่ากับ 1.0 นะฮะ 54 นะฮะ 1.05457 นะครับ 1.05457 1817 นะครับ 1817 แล้วก็คูณด้วย 10 นะฮะ ยกกำลัง ลบ34นะครับ หน่วยเป็นจูลวินะครับจูลวิ นี่คือค่าคงที่ของ h bar นะฮะซึ่งนักเรียนเรามาดูกันดีกว่านะครับจริงๆแล้วในเรื่องของสมมติฐานข้อนี้นะฮะเขาได้พูดถึงเรื่องของอะไรฮะ โมเมนตัมใช่ไหมฮะโมเมนตัมเชิงมุมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะจำสัญลักษณ์ได้ไหมครับว่า <coughs> จริงๆแล้วโมเมนตัมเชิงมุมคืออะไรฮะก็คือ ตัว L นั่นเองใช่ไหมฮะ L เท่ากับอะไร L เท่ากับ mvr ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วนี่คือสูตรเก่าที่เราได้มาจากยุคสมัยนิวตันนะฮะ L เท่ากับ mvr แต่ในที่นี้นะฮะเราได้มีการแปลงสูตรบางอย่างออกมานะฮะแล้วได้ออกมาเป็นอะไรฮะ mv ซึ่ง v ตัวนี้เป็นค่าอัตราเร็วเชิงเส้นของอะไรฮะของอิเล็กตรอนนะฮะก็เลยเป็น vn นะฮะแล้วก็ในเรื่องของจำนวน n เนี่ยคือหมายถึงว่า n นั้นๆมีหน่วยเป็นอะไรฮะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะฮะแล้วก็พบว่าค่า r ตัวนี้ก็เป็น rn นะฮะก็หมายถึงรัศมีวงโคจรของอิเล็กตรอนวงที่ n นั่นเองนะครับเราจึงได้สูตรออกมาเป็น L เท่ากับ mvn แล้วก็คูณด้วย rn นะครับ <coughs> นักเรียนมาดูก่อนฮะ L คือโมเมนตัมเชิงมุมนะฮะจริงๆแล้วมีหน่วยเป็นอะไรฮะเป็นจูลวินะฮะหรือจะใช้เป็นหน่วยเก่าก็ได้ก็คือกิโลกรัม เมตรยกกำลังสองแล้วก็ต่อวินาทีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือนะฮะเราพบว่าจากการเทียบโมเมนตัมเชิงมุม เราพบว่าได้เป็นอะไรฮะเป็นค่า nh bar นั่นเองนะครับ nh bar ซึ่งตัว n ตัวนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกนะฮะหรือที่เราเคยเรียนกันมาในครั้งที่แล้วได้มีการคำนวณตัว n ตัวนี้นะฮะซึ่ง n ตัวนี้ก็คือเลขอะไรนั่นเองครับเลขควอนตัมนะฮะนี่คือเลขควอนตัมส่วนค่า h bar ตัวนี้คือค่าคงตัวมูลฐานนะฮะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนระหว่างค่าคงตัวของพลัง แล้วก็กับทำไมฮะกับ2พายนักเรียนจะจำได้ไหมฮะว่าค่าคงที่ของพลังเท่าไหร่ฮะ6จุดอะไรนั่นแหละที่นักเรียนเคยเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะฮะ แล้วก็เอาไปส่วนด้วยค่า2พายจะได้มาเป็นค่าอะไรฮะค่าคงตัวมูลฐานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าค่า h bar ตัวนี้ใช่ไหมฮะมีค่าเท่ากับอะไรฮะอัตราส่วนระหว่างค่าคงตัวของพลังกับ2พายก็คืออะไรฮะค่าคงตัวของพลังก็คือค่า h จำได้ไหมค่าคงที่ของพลังนะฮะแล้วก็ส่วนด้วย2พายตัวนี้นะครับ ซึ่งค่าคงที่ของพลังมีค่าเท่าไหร่จำได้ไหมฮะก็มีค่าเท่ากับ6จุดเลยฮะ6.626ใช่ไหมฮะ6.626นะฮะแล้วก็คูณด้วย10ยกกำลังอะไรฮะลบ34ใช่ไหมครับตัวนี้นะแล้วก็ส่วนด้วยค่า2พาย นะครับ2พาย ตัวเนี้ยเราก็จะพบว่าถ้าเกิดเราคำนวณเรียบร้อยออกมาแล้วนะฮะคำตอบที่ได้มาจะมีค่าเท่ากับตัวนี้ครับก็คือ 1.054571817 คูณ 10ยกกำลังลบ34 จูลวินั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นค่าที่ได้มาจากการคำนวณนั่นเองครับบางครั้งค่าคงที่ที่นักเรียนได้ศึกษานะฮะหรือว่าจำไปใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันได้มาจากการคำนวณในบางเรื่อง หรือเอาเรื่องเก่าๆที่เราเคยเรียนมาแล้วเนี่ยมาคิดต่อยอดนั่นเองนะครับ อันนี้คือสมมติฐานข้อที่1นะฮะของ <coughs> นีโบนั่นเองนะครับนักเรียนมาดูต่อนะฮะสำหรับสมมติฐานข้อที่2นะฮะของนีโบนะฮะเขากล่าวว่าอิเล็กตรอนทำไมฮะจะดูดกลืนนะฮะหรือคายพลังงานออกมานะฮะทุกครั้งเมื่ออิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนวงโคจรนะฮะโดยพลังงานที่อิเล็กตรอนดูดหรือคายเนี่ยนะฮะจะปรากฏในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านักเรียนดูนี่นะฮะปรากฏในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่เป็น F นะนี่ก็เป็นเรื่องเก่าที่เขานำมาต่อยอดนะฮะ <coughs> โดยสมมติฐานของพลังเนี่ยสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้นะฮะ ดังสมการนี้จริงๆแล้วก็คืออะไรฮะจริงๆเนี้ยสูตรเนี้ยมาจาก E ใช่ไหมฮะนักเรียนดูสูตรนี้ก่อนนะฮะ E เท่ากับ HF ใช่ไหมคุ้นๆไหมสูตรนี้นะฮะแล้วก็ HF ตัวนี้สามารถแปลงได้เป็นเลยฮะ SC ส่วนด้วยแลมดานี่คือสูตรเก่าที่หนูเคยเรียนกันมานะฮะหลังจากนั้นเขาพบว่าถ้าเกิดว่าเขาสนใจพลังงานใช่ไหมฮะที่อิเล็กตรอนใช้ในการเปลี่ยนวงโคจร เขาเชื่อว่าพลังงานค่านี้จะต้องมีค่าเป็นเลขเป็นตัวเลขที่เป็นบวกใช่ไหมฮะเขาก็เลยใส่เป็นค่าอะไรฮะใส่เป็นค่าสัมบูรณ์ไปเลย แล้วก็ค่าเดลต้าคือการเปลี่ยนแปลงพลังงานก่อนหลังนะฮะหลังจากนั้นก็จะพบว่าถ้าเกิดว่าเป็นค่าเดลต้าเมื่อไหร่นะฮะเดลต้าเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรฮะก่อนและหลังนั่นเองใช่ไหมฮะเราก็จะพบว่าเดลต้า E ตัวนี้ฮะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ E N I นะฮะ E N I E N I ตัวนี้คืออะไร E N I ตัวนี้คือค่าของพลังงาน ทำไมฮะก่อนฮะก่อนเปลี่ยนวงโคจรนะฮะแล้วก็ลบด้วยเลยฮะ E N F นะฮะ E N F ตัวนี้คือค่าของพลังงาน ของอิเล็กตรอนหลังมีการเปลี่ยนวงโคจรนะค่าตัวนี้ก็คือค่าของเดลต้านั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือที่ได้มาตรงนี้มีหน่วยเป็นจูลนะครับนักเรียนอาจจะพบว่าจริงๆแล้วในทฤษฎีของฟิสิกส์เนี่ยฮะเราจะมีลักษณะการเรียนคล้ายๆกับวิชาเคมีใช่ไหมฮะซึ่งในระดับชั้นพลังงานก็จะมีค่าเป็นวงที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตามลำดับใช่ไหมฮะซึ่ง N1 N2 N3 เนี่ยถ้าเกิดว่าหนูยังนึกออกนะตอนที่หนูเรียนวิชาเคมีหนูจะพบว่า วงไหนครับที่มีพลังงานสูงที่สุดจำได้ไหมนะครับเรากลับไปทบทวนด้วยนะครับสำหรับเรื่องนั้นนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะเราพบว่าถ้าเกิดว่าเดลต้า E มีค่าเป็นบวกหลังจากที่เราทำการทดลองแล้วเรียบร้อยคำนวณแล้วพบว่าถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่แสดงว่าอิเล็กตรอนทำไมฮะมีการเปลี่ยนวงโคจรแบบคายพลังงานนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดลต้า E มีค่าเป็นลบก็ตรงข้ามกันก็คือทำไมฮะถ้าเกิดว่าพบว่าก่อนมีค่าน้อยกว่าหลังเนี่ยอันนี้คือติดลบใช่ไหมแสดงว่าเมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนวงโคจร อิเล็กตรอนจะมีการดูดกลืนพลังงานเข้าไปนั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเกิดหนูลองใช้2ตัวนี้นะฮะมาคำนวณแล้วพบว่าเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นบวกก็แสดงว่าคายพลังงานนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นลบก็ดูดพลังงานนั่นเองนะครับจริงๆแล้วในเรื่องของสมการฟิสิกส์เนี่ยเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบไม่ได้หมายความว่าค่าของมันติดลบหรือค่าของมันติดบวกแต่เพียงแค่ว่าทำไมฮะมีลักษณะของทิศทางหรือเรื่องของการทำไมฮะเปลี่ยนแปลงที่ตรงข้ามกันนะครับหนูต้องเข้าใจด้วยตัวอย่างเช่นนะฮะความเร่งติดลบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำไมฮะมันจะเป็นค่าเป็นลบแต่หมายถึงว่ามันจะทำไมฮะน้อยลงหรือมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องพลังงานตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าค่าเดลต้า E ที่มีค่าเป็นบวกหมายความว่าอิเล็กตรอนจะมีการคายพลังงานนะฮะส่วนค่าเดลต้า E เป็นลบก็ตรงข้ามกันนั่นเองก็คือทำไมฮะอิเล็กตรอนจะดูดพลังงานเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือสมมติฐาน2ข้อนะฮะของนีโบนะฮะ <coughs> นักเรียนมาดูต่อนะครับถึงแม้ว่าสมมติฐานนะฮะที่นีโบตั้งขึ้นมาเนี้ยจะขัดแย้งกับทฤษฎีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กเวล หนูพยายามนึกให้ออกนะครับเรื่องแรกๆที่เราเรียนไปคือทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กเวลใช่ไหมที่กล่าวว่าเลยฮะแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยที่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางใดๆใช่ไหมฮะ แต่แบบจำลองอะตอมของโบก็ยังทำไมฮะสามารถตอบปัญหาที่ตอบไม่ได้2ข้อนั้นที่ครูได้ยกตัวอย่างมาตั้งแต่ข้างต้นนะฮะเหตุใดอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ใช่ไหมฮะรอบนิวเคลียสด้วยความเร่งจึงไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะฮะและเข้าไปรวมกับนิวเคลียสในที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ เขาเรียกนะทฤษฎีของรัตเทอร์ฟอร์ดใช่ไหมฮะที่ไม่สามารถพูดได้นะฮะรวมทั้งยังสามารถอธิบายสมบัติบางอย่างของอะตอมโดยเฉพาะการเกิดสเปกตรัมของไฮโดรเจนได้นะครับ ไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเป็นอะตอมที่มีอิเล็กตรอนเพียงตัวเดียวใช่ไหมฮะที่หนูเคยเรียนเข้ามันเป็นตัวแรกของตารางธาตุนะฮะทฤษฎีอะตอมของโบนะฮะสามารถคำนวณรัศมีวงโคจร และพลังงานอิเล็กตรอนในวงโคจรต่างๆได้นะครับสำหรับที่ สูตรที่นักเรียนจะได้เจอในการคำนวณ part นี้นะฮะก็คือตัวนี้นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าสูตรนี้นะฮะคือสูตรอะไร F เท่ากับ mv กำลังสองส่วนด้วยอะไรฮะ ส่วนด้วย r นั่นเองฮะสูตรตัวนี้ก็คือในเรื่องของการคิดอันนี้คือ FC ใช่ไหมฮะในเรื่องของการคิดเราอาจจะเอาทฤษฎีหรือสูตรในการคำนวณเรื่องเก่าๆมาคำนวณต่อนะฮะแม้กระทั่งเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ครูเคยบอกจำได้ไหมส่วนใหญ่แล้วนะฮะสมการฟิสิกส์ของนิวตันเนี่ยจะเป็นสมการที่ถูกนำไปหยิบไปใช้ประยุกต์แล้วก็พัฒนาเป็นสูตรใหม่ๆมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ครูจะเป็นคนที่ชอบ ทฤษฎีและการคำนวณของนิวตันมากที่สุดนะฮะนักเรียนมาดูสูตรนี้นะฮะจริงๆแล้วสูตรนี้นะฮะก็คือ F นี่คืออะไรฮะ F ก็คือ <coughs> แรงแน่นอนใช่ไหมแต่เป็น FC ก็คือแรงสู่ศูนย์กลางนะฮะตัวนี้คือแรงสู่ศูนย์กลาง แรงสู่ศูนย์กลางนะครับ M <coughs> คืออะไรจำได้ไหม M คือ มวลนั่นเองนะครับ หนูอาจจะใส่ค่าให้ครูหน่อยนะฮะส่วนค่า v คือค่าของ อัตราเร็วนะฮะแต่ว่าอัตราเร็วตัวนี้นะฮะเราต้องพูดให้ชัดเจนเนื่องจากว่าทำไมฮะ ในที่นี้มันเป็นเรื่องของสู่ศูนย์กลางแสดงมันต้องมีเชิงเส้นกับเชิงมุมใช่ไหมฮะสำหรับตัว v ตัวนี้คืออัตราเร็ว เชิงเส้นนะครับ อัตราเร็ว เชิงเส้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือค่าของ r ใช่ไหมฮะ r ตัวนี้ก็คือค่าของ รัศมีนะครับรัศมี นี่นะครับ ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนสูตรนี้ให้ดีนะฮะเนื่องจากว่าสูตรนี้ถูกหยิบมาใช้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการคำนวณหารัศมีวงโคจรและพลังงานนะฮะของอิเล็กตรอนที่อยู่ในวงโคจรต่างๆเดี๋ยวเราจะได้พบกันในเรื่องหลังๆนะฮะนักเรียนมาดูต่อนะครับ สำหรับในเรื่องของระดับพลังงานของอะตอมนะฮะจริงๆแล้วนะฮะโบก็ได้ทำไมฮะตั้งข้อสังเกตว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนิวเคลียสไม่มีการเคลื่อนที่ใช่ไหมฮะจึงทำให้พลังงานรวมของอะตอมเท่ากับพลังงานรวมของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n นะฮะ รอบนิวเคลียสนั้นนะฮะ หรือวงเล็บ En นั่นเองนะครับจริงๆแล้วค่าหรือมีค่าเท่ากับผลรวมนะฮะผลรวมของพลังงานศักย์ไฟฟ้ากับพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ดังสมการนี้ถ้าใครยังจำสมการนี้ได้นะฮะจริงๆแล้วสมการนี้ก็เป็นสมการของนิวตันอีกแล้วนะฮะก็คือเอามาเทียบใช่ไหมฮะก็คือค่าของอะไรฮะ พลังงานกลเท่ากับพลังงานจลน์บวกด้วยพลังงานศักย์ถ้าดูจำได้นะฮะแต่ในที่นี้ถูกนำมาเทียบเป็นอะไรฮะเป็น En ก็คือพลังงานทำไมฮะพลังงานรวมของอิเล็กตรอนนั่นเองก็เลยใส่เป็น E นะฮะ En ก็คืออิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n นะฮะเท่ากับ EP ก็คืออะไรฮะพลังงานศักย์ใช่ไหมแล้วก็บวกด้วยพลังงานจลน์พลังงานศักย์ไฟฟ้านะตัวนี้นะฮะแล้วก็บวกด้วยพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนะฮะตัวนี้คือ กลใช่ไหมฮะถ้าหนูยังจำได้นะฮะ นักเรียนดูต่อทีนี้เมื่อพิจารณาที่ n นะฮะดู n ตัวนี้นะฮะมีค่าเท่ากับ1เราก็อาจจะได้สูตรที่ค่อนข้างจะเป็นสูตรที่แปลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเกิดจำได้ก็คือ e 1เท่ากับเลยฮะ ลบเศษ1ส่วน2 mk กำลัง2 e กำลัง4แล้วก็ส่วนด้วยค่า h bar กำลัง2นะฮะ แล้วก็คูณด้วย1ส่วน1กำลัง2อันนี้จะเป็นในเรื่องของวงที่ n เท่ากับ1ใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่ค่า n ตอนนี้เป็น1ไปแล้วก็พบว่ามีค่าคงที่ก็คือลบ 2.176 นะฮะแล้วคูณด้วย10ยกกำลังลบ18จูลนะฮะ นักเรียนดูต่อนะฮะสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ของพลังงานรวมของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n นะฮะรอบนิวเคลียสได้ดังสมการตัวนี้ฮะก็คือ En เท่ากับ E 1ส่วนด้วย n ยกกำลัง2โดยที่ค่า En คือค่าพลังงานรวมของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n นะฮะมีหน่วยเป็นจูลนะครับแล้วก็ E 1ตัวนี้นะฮะเป็นค่าพลังงานรวมของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่1ใช่ไหมฮะซึ่งมีค่าที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ก็คือลบ 2.176 คูณ10ยกกำลังลบ18จูลนะครับส่วน n ตัวนี้ก็คืออะไรฮะจำนวนวงโคจรซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะฮะเช่นวงที่1วงที่2วงที่3อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเรียนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องของการคำนวณเดี๋ยวครูจะสอนทฤษฎีให้จบก่อนนะฮะแล้วก็จะเข้า part คำนวณทีหลังนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ ทฤษฎีหรือสมมติฐานของโบเนี่ยสามารถที่จะมีการคำนวณหาความยาวคลื่น ของแสงในสเปกตรัมเส้นสว่าง ของอะตอมไฮโดรเจนได้ด้วยนะครับก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนแลมดานะโดยที่แลมดาตัวนี้คือค่าของความยาวคลื่นแสงนะฮะในสเปกตรัมเส้นสว่างของอะตอมไฮโดรเจนนะฮะจริงๆแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นสนใจจริงๆก็คืออะไรฮะแสงนั่นเองจำได้ไหมที่ครูเคยพูดมาตั้งแต่ต้นคาบว่า แสงเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคใช่ไหมฮะจริงๆแล้วคำว่าเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคเนี่ยมันมีที่มาที่ค่อนข้างจะยาวนานมากนะถามว่าแสงเป็นได้ทั้งคลื่นคลื่นอะไรล่ะก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมฮะที่ ท่านแม็กเวลล์นะฮะได้มีการค้นพบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ถามว่าจริงๆแล้วทำไมฮะแสงไม่ได้เป็นแค่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเดียวนักวิทยาศาสตร์ในยุคหลังๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะมีรัตเทอร์ฟอร์ดมาจนถึงเนโบตรงนี้ฮะก็พบว่าจริงๆแล้วกว่าจะไปถึงนักฟิสิกส์ยุคหลังๆแบบพวกไอน์สไตน์เนี่ยแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วทำไมฮะแสงเป็นได้ทั้ง อนุภาคก็ได้ด้วยใช่ไหมฮะอันนักเรียนมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะแลมด้าตัวนี้มีค่าเป็น ค่าความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมฮะแล้วก็ค่า RS ตัวนี้เป็นค่าคงตัวของริสเบิร์กนะฮะมีค่าเท่ากับ 1.0974 นะฮะคูณ10กำลัง7ต่อเมตรนะฮะจริงๆในเรื่องนี้นะฮะถามว่าทฤษฎีของคนแต่ละคนเนี่ยเยอะมากเลยนะค่าคงที่ของแต่ละคนก็เยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากนักเรียนกลับไป ท่องบางตัวที่เป็นค่าคงที่ด้วยนะครับแล้วก็ Ni NF ก็เหมือนเดิมก็คือพลังงานเริ่มต้นกับพลังงานทำไมฮะสุดท้ายของอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถสรุปอนุกรมเส้นสเปกตรัมของอะตอมไฮโดรเจนนะฮะได้จากการที่อิเล็กตรอนทำไมฮะมีการเปลี่ยนระดับพลังงานดังตารางนี้นะครับ นะครับ ก็คืออนุกรมเส้นสเปกตรัมของอะตอมไฮโดรเจนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีอนุกรมของ หลายท่านเลยนะฮะจริงๆแล้วคือตัวอย่างเช่นอนุกรมของไลมานเนี่ยเราพบว่าทำไมฮะระดับพลังงานนะฮะมันจะเริ่มจาก2นะฮะ2 3 4ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง Ni นี่คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมเริ่มต้นที่2สำหรับอนุกรมไลมานนะครับแล้วก็ระดับพลังงานที่ NF เนี่ย เป็น1นะฮะแล้วก็อนุกรมบาลเมอร์ก็เริ่มจาก3 4 5นักเรียนเห็นไหมนักเรียนสังเกตดีๆนะฮะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะส่วนอนุกรมพาเชนก็คือทำไมฮะเริ่มจาก4นะฮะแล้วก็อนุกรมแบล็กเกตเริ่มที่5นะฮะแล้วก็อนุกรมฟุนเริ่มที่6นะฮะตัวนี้เดี๋ยวครูจะมาพูดให้ฟังแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากนักเรียนกลับไปนั่งทบทวนให้ดีนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็กลับไปเปิดดูสัก 2-3 รอบนะครับอาจจะเข้าใจสำหรับทฤษฎีของนีโบในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเรื่องที่ครู เตรียมมาในการสอนเนี่ยครูจะต้องแบ่ง part ให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆว่า ทฤษฎีของใครนะฮะพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะแล้วเป็นทฤษฎีที่พัฒนาต่อยอดไปเป็นทฤษฎีของใครอีกทีหนึ่งนะฮะถามว่าถ้าเกิดว่านักเรียนลองจับว่านักฟิสิกส์คนนี้ทำเรื่องนี้จริงๆแล้วพื้นฐานของเขาจะต้องมีที่มาที่ไปว่าเขาเอาทฤษฎีหรือความสัมพันธ์ของนักฟิสิกส์รุ่นเก่าๆของใครนะฮะมาคิดต่อยอดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเท่านี้ครับ